พลพรรคนักปรุง พลัส
ขั้นตอนแรกครับเราใช้มะเขือเทศมุติปอป้านะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมะเขือเทศสับละเอียดเนาะเทออกมานะครับเห็นชัดเจนนะครับสีสันนะครับแดงสดมากๆครับตัวนี้รสชาติเข้มข้นนะครับเพราะว่าเขาใช้มะเขือเทศคุณภาพจากอิตาลีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีสารปรุงแต่งด้วยครับผมจะทำการกรองเอาน้ำออกนะครับตัวมุติปอป้าเนี่ยครับก็จะเหมาะกับเมนูที่ใช้เวลาในการปรุงนะครับปานกลางเช่นซอสต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นซอสพาสต้าซอสพิซซ่านะครับเอาไปทำน้ำพริกก็ยังได้นะครับพอดูเนื้อเนี่ยครับเห็นไหมครับสับมาแล้วละเอียดนะครับสามารถใช้งานได้เลยอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาประยุกต์นะครับในการทำเป็น Tomato Tartare กันนะครับ นี่เราก็จะทำการ คั้นน้ำออกก่อนนะครับให้เหลือแต่ตัวเนื้อมะเขือเทศเพียวๆเลยต่อมาครับเราก็จะมาทำการปรุงกันนะครับง่ายมากๆครับก็จะมีน้ำมันมะกอกครับจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงด้วยเครื่องปรุง basic ครับเกลือแล้วก็พริกไทย ก็จะมีเพิ่มความอร่อยนะครับจะมีเครื่องนะครับแล้วก็จะมี หอมแดงนะครับสับนี่ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยอันนี้เป็น gherkin นะครับหรือว่าตัวแตงกวาดองนั่นเองก็สับเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันครับ ต่อกันด้วย caper ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเพิ่มมิติด้วยนะครับด้วยการใส่วูสเตอร์ซอสครับซอสทาบาสโกนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะพักเอาไว้ก่อนครับเราจะไปปิ้งขนมปังกันพอเราตั้งกระทะจนร้อนดีนะครับเราก็เอาขนมปังลงไปปิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ไขมันอะไรลงไปเลยนะครับให้ผิวด้านนอกมันกรอบๆนะครับสีสวยๆใช้ได้แล้วผมจะมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ก็ตักตัว Tomato Tartare แล้วนะครับใส่ลงไป เมนูนี้ครับเราจะใช้ไข่แดงดิบในการเสิร์ฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องเลือกใช้ไข่ที่สะอาดนะครับแล้วก็ ถูกหลักอนามัยครับผมไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับโรยเกลือพริกไทยอีกนิดนึงนะครับตรงบริเวณไข่แดง แล้วก็เอาขนมปังที่เมื่อกี้เราปิ้งนะครับวางได้เลย ทีนี้นะครับเราก็จะมาเติมสีสันอีกนิดนึงนะครับด้วยการใช้ พวก herb ต่างๆนะครับมาใส่ลงไปด้านบนนะครับจะเป็นต้นหอมก็ได้พาสลีย์หรือว่า basil ก็ได้เหมือนกันครับสำหรับมะเขือเทศโปป้านะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันสามารถเอาไปทำได้หลากหลายเมนูครับและสำหรับเมนูนี้เนี่ยรับรองเลยว่าอร่อยไม่แพ้บีฟทาร์ทาร์แน่นอนครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ